คลิปนี้ก็มาถึงชาวสิงห์กันบ้างนะครับทุกคน ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายนะวันที่สิบสี่พฤษภาถึงสิบห้ามิถุนายนนะครับ เรามาดูกันนะครับดาวอาทิตย์นี่เป็นดาวประจำตัวของชาวสิงห์เลยนะแล้วก็ไปอยู่ในภพการงานได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าการงานค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนแล้วก็มีความเข้มแข็งนะแล้วตัวเราก็จะบอกว่าเหนื่อยก็ได้นะคือเหนื่อยแล้วมันก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับดาวอาทิตย์ไม่ได้อยู่ดวงเดียวเหมือนเดิมนะอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับการปฏิวัติเกี่ยวกับงานนะครับมีไอเดียเกี่ยวกับงานใหม่ๆมากขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะพฤหัสก็มาจากมาจากคำว่าปุตตะแล้วก็มาจากคำว่า มรณะนะนั่นหมายความว่าเกี่ยวกับพวกลูกค้าเก่าๆเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารก็มีโอกาสที่จะมาช่วยงานของเราค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มรณะนะครับมรณะมาอยู่กัมมะเนี่ยมันจะโดดเด่นเรื่องเกี่ยวกับงานออนไลน์งานต่างประเทศงานงานที่มันเกี่ยวกับจะบอกงานหมอดูหรือว่างานเกี่ยวกับความเป็นความตายก็ได้นะใครทำงานเกี่ยวกับพวกโรงพยาบาลจะค่อนข้างเด่นนะในช่วงนี้นะครับหรือไม่ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานก็ได้นะมันเป็นไปได้หมดนะเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงและอยู่ในภพการงานเนี่ยชาวสิงห์เนี่ยเรื่องของการงานเนี่ยมันมีโอกาสเปลี่ยนไปได้เพียงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้ดาวอาทิตย์ยังอยู่นะแล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทำให้การงานของชาวสิงห์ในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนายนนะครับมาถึงชาวกันย์บ้างชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนวินาศนะครับวินาศไปอยู่ในภพสุภะก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะใครที่ดูแลเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะครับก็ต้องดูแลท่านที่ดีนะครับแล้วก็ดาวเขาไม่ได้อยู่ดวงเดียวอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะครับมฤตยูอยู่ในภพเรือนวินาศมันก็เกี่ยวกับผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับก็ใครที่ดูแลผู้ใหญ่อยู่นะครับมีผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านนะก็อาจจะต้องดูแลท่านดีๆหน่อยในช่วงนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะสุภาพคือการเดินทางก็ได้การเดินทางอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปในที่ที่ไม่คาดคิดก็ได้นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะวินาศไปอยู่สุภาเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับการเดินทางนะขับรถขับอะไรก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับมีอีกดวงหนึ่งนะครับก็คือดาวพฤหัสพฤหัสนี่มาจากพันธุนะ พันธุกับปัตตนิ นะครับ ก็ อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับ ปรับปรุงให้มันดูดีขึ้น อันนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับ ชาวกันนะ แล้วก็ ปัตตนิ นะครับ ปัตตนิไปอยู่สุภะเนี่ยก็เหมือนกับว่า มีเกณฑ์การเดินทางร่วมกับคนรักคู่ครองก็ได้ นะ ในช่วงนี้ไปในที่ที่ไม่คาดคิด นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะ อ่า ในช่วงนี้ทำอะไรร่วมกับแฟนเนี่ยก็ต้องระวังการมีปากเสียงกัน เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ร่วมกันนะครับ อ่า แต่ว่าก็ยังได้เป็น เป็นคู่มิตรนะ แต่ว่า มันยังมีความขัดแย้งกันอยู่ แต่ก็อาจจะเคลียร์กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเกิดมีอะไรขัดแย้งกับแฟนก็ หนักนิดเบาหน่อยก็ยอมยอมกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวกันนะครับ ในช่วง สิบสี่ พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนายนนะครับ อ่ะ ทีนี้ มาถึงชาวตุลกันบ้างนะครับทุกคน ชาวราศีตุลเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน อ่า มาจากภพลาภะนะ แล้วก็ไปอยู่ในภพเรือนมรณะ นั่นหมายความว่าเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกนะ ชาวตุลเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินมรดกนะ ได้เกี่ยวกับของเก่าๆนะครับ ได้โชคลาภจากของเก่าๆก็ได้ นะ อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ย ก็ เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะ คือไม่ทันตั้งตัวก็ได้ในช่วงนี้นะ แล้วก็มีดาวพฤหัส พฤหัสนี่ก็มาจากสหัชชะนะ สหัชชะกับอริ นะครับ อ่า เกี่ยวกับการเดินทางไกลก็ได้นะ มีเกณฑ์การเดินทางไกลในช่วงนี้ แล้วก็เหมือนกับถ้าเกิดมีเกณฑ์เกี่ยวกับมรดกทรัพย์สิน เราก็ต้องมีเกณฑ์การเดินทางนะ อาจจะไปทำ อ่า เกี่ยวกับพวกโชคลาภเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสอีกภพหนึ่งก็มาจากภพเรือนอริ นะ ไอ้ตรงเนี้ย ต้องระวังเจ็บป่วยด้วย นะ ชาวตุลนะครับ อ่า อาจจะเป็นลักษณะทุกขลาภก็ได้ อาจจะเจ็บป่วยแล้วก็ได้ทรัพย์ก็ได้ นะ เจ็บป่วย อาจจะแบบเจ็บป่วยแล้วก็ได้เงินประกันอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็เป็นได้นะครับ ก็จะยุ่งอยู่กับ ของเก่าๆนะครับ ยุ่งอยู่กับการเดินทาง ยุ่งอยู่กับ ทรัพย์สินมรดก หรือไม่ก็เกี่ยวกับกับเงินประกันนะ ในช่วงนี้สำหรับชาวตุลนะครับ อ่ะทีนี้มาอีกอีกหนึ่งราศีนะ สำหรับชาวพิจิกนะครับ ชาวพิจิกเนี่ย ดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนกัมมะนะกัมมะก็ไปอยู่ปัตตนิ ก็มีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก นะครับ ในช่วงนี้นะครับ อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ย ก็ ถ้าเกิดคนโสดนะ ก็มีเกณฑ์ได้เจอคนที่แบบ ถูกใจอาจจะมาจากการงานก็ได้นะครับอาจจะได้เจอคนถูกใจจากหน้าที่การงานก็ได้นะในช่วงนี้เนาะ ดาวพฤหัสอีกดวงหนึ่งนะมาจากการเงิน ก็มีเกณฑ์การลงทุนนะครับกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ในช่วงนี้ก็ได้เกี่ยวกับการงานก็ได้ นะครับแล้วก็อีกภพหนึ่งของดาวพฤหัสนะครับก็คือภพปุตตะ นะปุตตะไปปัตตนิเนี่ยความรักมันค่อนข้างโดดเด่นนะใครที่เป็นคนโสดนะในช่วงนี้อาจจะมีการขยับ นะอาจจะมีการขยับสถานะจาก คนรักคน คนคุยเป็นคนที่รู้ใจมากขึ้น นะแล้วก็อาจจะแบบ เลิกจากทำงานด้วยกันอะไรประมาณนี้มันก็มีความสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวพิจิกในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอีกสี่ราศีเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ